เอาละครับทุกคนก่อนจะรับชมคลิปนี้ยังมีคนไม่กดติดตามผมถึง 52.3% สำหรับใครที่กดติดตามแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ 47.7% และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย ใครกดแล้วไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า
It's time to jump up in the air. Jump up, don't be scared. Jump up and your castles away.
ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่องเวียคุงเองนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสุ่ม Bone นะครับ ไม่รู้กี่ Bone นะครับที่ผมฟาร์มมาเนี่ย800 Bone นะครับ จะเป็นยังไงครับทุกคนไปชมดีครับ โอเคครับ มีเพื่อนเริ่มสุ่มด้วยนะ มาสุ่มอันที่หนึ่งนะ ได้เงินนะครับ เป็นเงินนะ อันที่สองของดีๆหน่อย และ EXP คูณ2มานะครับ อันที่สามนะ EXP คูณ2มาติดๆกันเลยนะ แหมแต่ตันแล้วก็ยังจะให้มาอีก ไม่เอา นายมันนี้ทูมันนี่ผมไม่ได้จนนะ12 ล้านเนี่ย ให้มาทำไมเยอะแยะ ขอของดีๆหน่อย เฮ้ย อะไรวะ ผมที่เสกบอสอันหนึ่งนะครับ ที่เสกบอสเคียวนะอันหนึ่งละ อยากได้ผมมังกรอะไรเงี้ยให้ผมได้ปะล่ะ โอ้โหได้ fragment เอ็มไอตืด ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์กันเสียงผมกันเอง โอ้ยสุ่มอะไรก็ไม่ได้เลย ขอไม่กี่ทีเนี่ยเร็วขอของดีๆหน่อย ไม่ให้กูเลยให้ติดเงินไปทำไม ขอ สุ่มผลมังกรอ่ะ ขอมังกรหน่อยมังเกลือมังเกลือ ไม่มีมังเกลือเลย very good มาก ว้ายโคตร very good เลยครั้งสุดท้าย โอ้โห ทุกคนครับมันเกลือมากเลยนะ มันเกลือจัดๆอ่ะเดี๋ยวผมไปตีบอสแล้วกัน นี่วันนี้เสกบอสมาแล้วเสกบอสกันดีกว่านะครับ เอ้ย มันเบาๆหน่อยสิ นี่นะครับผมจะมาเสกบอสแล้วกันนะ ไอ้หนูน่าจะมาไหม ไอ้หนูน่ามาแล้ว เฮ้ยเชื่อมันแสงแล้วมันอะ ไอ้หนูน่าจะใช้มันแสงนะครับ โอ้โหมันแสงจิ้วๆเลย เฮ้ยจะตกจะตก ชิบหายแล้วกูตกเวน เฮ้ยกูตกเลย ไปทันไหมเนี่ยคนเสกไปไม่ทันหายนะ เกิดการฆ่าล้างตระกูลกันเหรอ เฮ้ยกูคนเสกนะเว้ยอย่าฆ่ากู อ้าวไม่มีใครตีบอสเลยวะ รถตีไปแล้ววะ อ๋อตีอยู่ นี่ไง กูมาตีบอสกูอย่าไปยุ่งกับฉัน โอ้กูจะตายเพราะนี่แหละแมง ไม่ไหวแล้วกูใส่ดักไปแล้วกัน โอ้โหไม่มีใครช่วยตีเลยครับทุกคน ไม่ตายผมไม่ได้เคลียร์มา ก็ไม่มีใครช่วยกูเลย จะเอาเคลียร์กันมานี่ มันน่าจะไม่เอาเคลียร์กันนะอ๋อ กูแล้วจะไม่มีใครช่วยมันเลยเลย เอากูสั่งให้นะเพื่อนเอาเลย มึงอย่าฆ่ากู ว่ามันกากูแล้วเนี่ย มึงเป็นนักฆ่าไงวะ ไอ้เวน
I sleep.
ก็ใส่แม่งลูกเฮ้ยไอ้ไก่ อะไรของมึงเนี่ย อะกูตายเวนเอ้ย ไอ้เวน ไอ้เวนคำหยาบไม่ได้นะ เด็กดูเยอะผู้ใหญ่ดูยิ่งดี หยอกหยอก มันไปช้าจังวะเนี่ย คนดูดีนะผมไม่ได้ตีบอสเลยอ่ะโว้คนเสกก็ไม่ได้ตีอ่ะแม่ จริงผมก็มีเคียวแล้วแต่ผมอยากได้เวลไง ขอเวลหน่อยดิ อ่ะกู รีบแปลงร่างอีกกู โหบอสจะตายละเอง นี่กูมาใช้ว่าไง นี่กูมานั่งอยู่บอสไปไหนละ บอสไปไหนวะ เฮ้ยยังไม่ได้ตีบอสกูตีบอสเลย อ๋อเฮ้อโดนกากด้วยกับตายเลยครับทุกคน โอ้โหไม่รู้ใครเป็นใครตรงนั้น กูฆ่าไปกูนะ เย้ผมได้ด้วย เดี๋ยวผมจะได้แล้วขนาดไหนครับอาวุธเคียวนะ ได้เคียวไหมเพื่อนอู้ได้เคียวเหรอ นายของดีสินะ อ้าวไปไหนวะ ไปบ้างดิ อ้าว ไปไหนแล้ววะได้เคียวแล้วหนีเลยเหรอ ได้เคียวแล้วก็หนีเลยครับทุกคนโคตรเท่ของโคตรดี แม่นี่จะตีหลายตัวหรือเปล่า เอาผมจะบอกนะครับว่าผมอัดตอนเช้าแล้วเนี่ยประมาณ 7:33 7:30เอง ตื่นมาคืออัดเลยเว้ยคนใช้ประตูด้วย จะเข้าเหรอมาดิ มาดิ คนเสกให้จะเข้าหรือ นะครับคลิปนี้ก็ จะไปปิดคลิปตรงนู้นแล้วกันนะ ปิดคลิปตรงนี้กัน โห สู้กันแล้วนะจะ เดี๋ยวนะครับทุกคนก็จะมาปิดตรงนี้นะคลิป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่ม Bone 800 Bone นะครับ802 Bone เนาะ ที่ผมได้คือ มี EXP คูณ2 1 ชั่วโมงแล้วก็มี fragment ประมาณ 1,000 กว่านะครับแล้วก็มีเงิน 100,000 ถึง 200,000 นะครับ แล้วก็ได้ที่เสกบอสเคียวมา1อันนะครับซึ่งผมก็โดนฆ่าตายแล้วก็เสียค่าหัวไปอีก1นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับมีคนให้เคียวแหละ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ทุกคนก็เห็นอะ คนให้เคียวนะ ไอ้ลูกกระจกไอ้ลูกกระจก ห้าวนี่ห้าว ไอ้นี่จะห้าวกับพี่เลยเนาะเป็นไงวะเฮ้ยมันจะรับผมโอเคอย่าครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับเมื่อกี้ก็เสียงกินบะหมี่นะครับมาม่าอะไรไก่ ช่วงนี้ก็ขาดแคลนนะครับแต่งตัวไปเยอะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน คลิปนี้ก็ขอ20ไลค์หรือไม่ก็10ไลค์ก็ได้ครับทุกคนผมไม่ได้การกดไลค์กดแชร์มานานมากแล้ว มีแต่คนกดติดตามแม่งทำคลิปมามากครับทุกคนนะผมก็ท้อนะบางทีอะ ไม่มีคนติดตามแค่1คนน่ะ ไม่มีคนติดตามแค่1คน ดูไม่โคตรเยอะก็คนติดตามผมแค่1คนอ่ะ งดดราม่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน